สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้เรามีรถบ้านน่าสนใจอีกหนึ่งคัน อันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็น segment ใหม่ Mercedes-Benz กับ BMW นะครับเขามี segment หนึ่งก็คือรถเล็ก เล็กกว่า C3 หรือเล็กกว่า C Class BMW ทำ Series 1 Series 1ก็คือรถแฮชแบ็กที่เป็นเครื่องวางหน้าขับหลัง แต่ตัวนี้เป็นซีรีส์2นะครับ ซีรีส์2เนี่ยจะเป็นรถเครื่องวางหน้าขับหลังเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่ามันจะเป็นคูเป้นะครับ เป็นรถสไตล์สปอร์ต ซึ่งรุ่นพี่ของเขาก็คือ M2 แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถอีก segment หนึ่งนะครับ ที่ขายดีนะสำหรับคนที่ต้องการรถไม่เล็กไม่ใหญ่ 5 ที่นั่ง แล้วข้างหลังจุของได้ ซึ่งสามารถนั่งได้ 7 ที่นั่งก็ได้ 218 Grand Tourer เนี่ย พื้นฐานเดียวกับ BM Series 1 หรือ Series 2 นะครับ เป็นรถเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ คล้ายๆกับ X1 แต่ที่สำคัญคือมันพิเศษกว่าคือมัน 5 ที่นั่งก็ได้ 7 ที่นั่งก็ได้นะครับ แล้วขับดีนะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,500 cc Twin Power Turbo นะครับ ตัว 1,500 เนี่ย ให้แรงม้าถึง 136 แรงม้า คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ ขับดีประหยัดน้ำมัน ข้างในไม่ได้เล็กนะครับ มันเหมาะสำหรับคนรักครอบครัวแล้วอยากจุของได้เยอะๆ บรรทุกคน 7 ที่นั่งก็ได้ 5 ที่นั่งก็ได้ ออกมา 2 ล้านกว่า ตอนนี้รถสภาพเนียบมากนะครับ ไมล์ 60,000 เท่านั้น ราคาพิเศษครับ 699,000 นะครับ รับแลกรับเทิร์นรับขายอยากฝากขายก็โทรเข้ามาได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่ชอบรถ segment คล้ายๆกับ X1 นะครับ มันเป็นรถพื้นฐานเดียวกับ X1 แล้วก็มินินะครับ มันคือตัวรถเนี่ยเครื่องเดียวกันเลย พื้นฐาน feeling นิ่มกว่าวันนะครับ แล้วก็ นิ่มกว่ามินิ ใครชอบ segment แบบนี้ราคาแบบนี้ผมว่าจัดได้เลย สภาพรถอย่างนี้หายากนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ารถรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ รีวิวภายนอกครับของ BMW นะครับ Series 2 นะครับ 218i นะครับ ตัวนี้เป็น Grand Tourer นะครับ เป็น Hatchback ที่ใหญ่ที่สุดใน Series 2 นะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ MPV นะครับ เป็นรถ Luxury นะครับ เอาจริงภายนอกผมว่ามันดูสปอร์ตอยู่เลยนะ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันไม่กินน้ำมันมากนะครับ ให้ออปชั่นสำหรับ รถ BMW มาครบหมดนะครับ รถคันนี้รถเดิมๆนะ ไม่มีชนหนักนะครับ ไมล์ 60,000 แท้ๆ รถบ้านๆนี่ได้มานี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ รถจากลูกค้ายังไงแบบนั้นเลย ไฟหน้านะครับ จริงๆ เป็นไฟหน้าซีนอนลูกแก้ว 2 ลูกนะครับ สวยงามมากเป็นไบซีนอนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อม LED สวยเลยนะครับ กันชนหน้าสปอร์ตนะครับ มองดูสปอร์ตเลยนะครับ แต่ตัวนี้จริงๆ ตัวรุ่นย่อยจะเป็น Luxury นะ ตัวล้อนะครับ ตัวนี้ ทางโรงงานให้ล้อขอบ 17 มานะครับ ช่วงล่างผมว่านิ่มนะ เอาจริงผมว่านิ่มกว่า X1 ไอเดียผมนะครับ ผมว่า X1 จะค่อนข้างแข็งกว่านี้นะครับ เป็นเครื่อง 3 สูบนะครับ 1,500 cc Twin Power Turbo นะครับ ให้แรงม้า 136 แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ รถเครื่องเล็กแต่ไม่เล็กนะ แรงบิดนะครับ ดีเลยนะครับ รถมีประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะนะ รถเป็นรถเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ ขับง่ายนะครับ แล้วก็ไม่แข็งเลยนะครับ ขับดีสุด ตัวรถนะ ไม่สูงไม่เตี้ยมากนะครับ จริงๆ พื้นฐานไซส์เนี่ยใหญ่กว่ามินินิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะ ตัวพื้นฐานเนี่ยจริงๆ มันใช้เหมือนกับ X1 กับมินินะครับ Countryman นะครับ กระจก นะครับ มองข้าง นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ สีโดยรวมถือว่าสวยหมดเลยนะ หลังคานะครับ สีสวยมาก คันนี้รถบ้านๆเลย ทุกอย่างเป็นตรา BM เหมือนกันหมดเลยนะครับ เดิมๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ด้านหลังรถนะครับ มีความยาวนะครับ แต่สวยนะ ไฟท้ายนะครับ ผมว่ามันมีทรงซี2ที่ให้ความโดดเด่นเลยนะ จะไม่คล้าย X1 นะครับ แต่ผมว่ามันให้ความดูสปอร์ตกว่า X1 นะ ถ้าไอเดียผมนะครับ นี่กันชนหลังนะ เซ็นเซอร์รอบคัน คันนี้มีติดกล้องมองหลังมาเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามัน7ที่นั่งยังไงนะครับ มาดูข้างในนะครับ ตัวนี้เปิดมานะครับ ตัวนี้จะพับเป็น5ที่นั่งนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะ มันจะเป็น5หรือ7ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปิดกลิ่นนะครับ ตัวนี้จริงๆใครมีนะ ผมแนะนำให้ปิดมันช่วยเรื่องแอร์ได้ แอร์ทำงานไม่หนักได้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ที่พับเบาะขึ้นนะครับ อุปกรณ์เก็บของเนี่ยอำนวยความสะดวกมีครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น belt นะ เดี๋ยวเราจะพับให้ดูนะครับนี่อันนี้เป็นตัวพับเบาะขึ้น วิธีการนะครับ ตัวนี้คุณต้องเอาผ้ารองอันนี้ออกนะครับเนี่ยข้างล่างจะเป็นเบาะคุณกดปุ่มนี้นะเนี่ยกดตรงนี้นะครับ กดพอล็อกปุ๊บตรงนี้มันจะหลุดออกมานะครับ เอาตรงนี้ออกมาก่อนนะ ปรับเบาะลงนะครับ โดยการนี่ปรับตรงนี้ลงนะครับ มันก็จะปรับพับลงไปนะครับ ตรงนี้พับลงนะครับ เดี๋ยวมันจะพับลงไปหมดเลย พอพับลงหมดนะ คุณก็ดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ เป็นเบาะ7ที่นั่งนะครับ พับขึ้นมา ดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น7ที่นั่ง ซึ่งผมว่าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะ เป็น ต้องบอกว่าเป็น MPV 7ที่นั่งที่อเนกประสงค์เลยนะครับ หรือถ้าอยากขนของนะ คุณก็แค่พับตรงนี้ลงไปนะครับ เนี่ยคุณพับตรงนี้ลงไปนะ คุณดูความกว้างของเขาเลยครับ เขาสามารถ ขนของขนทุกอย่างนะครับ ไปแคมปิ้งได้สบายๆเลย เนี่ยใหญ่มาก มันเป็นรถ BM ที่ราคาไม่แพงนะครับ คุณดูเนี่ย อเนกประสงค์สุดๆเลยนะ ครับกุญแจนะกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถปี 2017 นะปีใหม่ๆเลยนะครับเปิดประตู ข้างในนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับดาโกต้านะสวยงามมากนะครับเป็นลายจุดแบบนี้นี่คือรถสภาพดีมาก ผมไม่ได้ทำอะไรกับรถคันนี้เลยนะครับ ลูกค้าเอามาให้ผมรีวิวผมก็รีวิวเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคุณดูออปชั่นอุปกรณ์ทุกอย่างสวยเลย นะครับเหยียบเบรกนะครับสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ข้างนอกร้อนมากนะครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ไมล์ 66,000 นะครับ950คือไมล์แท้นะครับมีประวัติเข้าสู่รถมือเดียวนะ รถแทบไม่ได้นั่งข้างหลังเลยนะครับรถรับส่งเด็กๆนะครับคอนโซลเนี่ยไม่ตากแดดเลยนะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับเนี่ยเขาติดกล้องมองหลังมาให้เพิ่มแล้วตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับติดเพิ่มมาเรียบร้อย อุปกรณ์ข้างในนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกทีนึงตัวนี้มีไฟดิมด้วยนะ สวยงามนะครับล็อกปลดล็อกตรงนี้นะครับนี่ปลดล็อกตรงนี้นะออปชั่นกระจกนะครับพับได้หมดแล้วนะครับ พับได้ทั้งคู่เลยนะครับ เปิดได้นะ ไฟนะครับเป็นไฟออโต้ไฟตัดหมอกหน้าหลังมีพร้อมนะครับอันนี้ ที่ปัดน้ำฝนจะมีหน้าหลังนะครับกดตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ เวลาอยากดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยกดตรง PC นะเห็น PC ไหมครับ อันนี้การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อันนี้ดูอุณหภูมินะโอเคนะครับ ตอนนี้เช็คทุกอย่างจากตรงนี้ได้เลยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับจริงๆเขาเคลมไว้ที่ประมาณ15กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับ อันนี้คือประมาณ12กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเขาเคลมไว้ที่15นะตอนนี้12นะครับซึ่งประหยัดนะครับรถขับดีเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะ ตัวนี้มี limit ตรงนี้นะครับโหมดต่างๆสั่งงานด้วยเสียงนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ โหมดตัวนี้ก็เป็นพวกโหมดฟังเพลงต่างๆในนี้นะครับ ตัวนี้มี auto start stop ด้วยเนาะ นะครับพวงมาลัยปรับมือนะครับ ตัวจอ iDrive นะ Multimedia นะครับเล่น external device ได้นะครับเนี่ย เล่น Bluetooth นะครับ AUX นะครับเซตทุกอย่างได้หมดเลยนะครับจากตัว iDrive ตัวนี้นะ รถไม่มีปัญหาหนักนะครับเนี่ยมาดู setting เนี่ยเดี๋ยวดูเลย status นะครับ ไม่มีนะครับทุกอย่างโอเคหมดนะครับ นี่มี Sport Display ด้วยนะครับบอก torque บอกพลังบอก power นะครับ โอเคนี่แอร์ ปกตินะครับเป็นที่วางของเนาะตัวนี้เป็นแอร์นะครับ เกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะครับ นี่บวกลบตรงนี้ได้นะครับเนี่ย บวกลบเนี่ยครับ กดตรงนี้นะกดลงนะครับ เนี่ยกดลงนะครับเนี่ยกดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้มีปุ่มสปอร์ตด้วยนะครับ นี่เป็นปุ่มสปอร์ตนะครับกับ Eco นะครับ ผมว่ามันน่ารักดีนะ กดขึ้นกับลงนะครับ ตัวนี้เป็น Comfort นะครับ Eco Pro นะครับ เครื่องตัวใหม่ๆนะครับ จะปรับโหมดการขับขี่ได้อยู่แล้วนะ กดจากตรงนี้ได้ ผมว่าสปอร์ตดีนะ ไอเดียดีนะครับ ปุ่มตรงนี้ ตรงนี้เป็น traction control เปิดปิดนะครับ อันนี้เบรกมือไฟฟ้านะ พอปรับโหมดสปอร์ตมันจะมี sport display ขึ้นมาได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะ iDrive ต่างๆ ใส่ USB ตรงนี้นะครับ จริงๆผมว่าออปชันก็คล้ายๆกับ X1 นะ แต่เป็น 7 ที่นั่งนะครับ อเนกประสงค์กว่าเนาะ นี้เบาะสีต่างๆนะครับ book service ทุกอย่างมีครบหมดนะครับ ผ้าหลังคาสวยงามนะ นี่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เบาะแถว 2 นะครับ จริงๆมีเบาะแถว 3 นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกที เราดูแค่แถว 2 วิธีการที่จะเลื่อนก็คือแค่ดึงตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะปรับออกมานะครับ สามารถปรับตรงนี้ขึ้นลงข้างหน้าได้นะครับ ตัวนี้มี ISOFIX นะครับสำหรับเบาะเด็กพร้อมนะครับ เข้าไปนั่งข้างในกัน ถือว่าไม่ติดนะครับ มันยกสูงนั่งสบายเลยนะ นี่นั่งผมว่านั่ง 5 ที่นั่งได้สบายนะครับ ข้างหลังได้อีก 2 ที่นั่งนะครับ มีไฟพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจก เราจะทดสอบขับให้ดูนะครับ เราลองกดโหมดสปอร์ตนะครับ ตอนนี้โหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเหยียบดูนะเหยียบ โอ้ มันไม่ได้เป็นรถที่ดึงหวือหวานะครับ แต่มันไหลนะ นี่100แล้วนะครับ คือจริง ๆ เครื่องบล็อกนี้นะ ผมว่ามันมาไวเหมือนกันนะครับ มัน3สูบก็จริงแต่ ผมว่ามันได้ข้อดีคือมันประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ถือว่าการขับขี่เนี่ย ผมว่านิ่มนวลมากนะ ด้วยตัวรถ ฐานยาวขนาดนี้นะครับ มันเป็น3ที่นั่งเนี่ย แล้วได้นิ่มนวลขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ นี่ขนาดผมเหยียบประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เขาเคลมไม่ถึง 15 เลยนะ เป็นเครื่องเบนซินที่ประหยัดเลยนะครับ อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งประหยัดในคันนี้เลยนะ แนะนำเลยครับ
ครับได้เห็นรายละเอียดนะครับของ BMW 218i นะครับ Gran Tourer นะครับ F46 นะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ 7 ที่นั่ง รถไมล์60,000 เท่านั้นนะครับ รถปี 2017 ราคา 699,000 บาทนะครับ เอางี้มันเป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ รถปีใหม่ๆ ราคาแบบนี้จับต้องได้มากๆนะครับ อยากแลกอยาก turn อยากขายหรืออยากซ่อม ก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับไฟแนนซ์อยู่ที่เครดิตลูกค้านะ ถ้าเครดิตดีก็จัดได้เกือบเต็มเลยนะครับ ใครมีรถสวยๆ อยากฝากขาย หรือสนใจคันนี้ก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name นะครับ ทั้ง TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ด้วย สวัสดีครับ